สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับรู้จักเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม ผู้ตรวจการแห่ง นอตทิงแฮม
Have you any idea why?
ผู้ตรวจการแห่ง นอตทิงแฮม ครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมแนวเจรจาครับ แนว negotiation ที่ความจริงเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ใหม่มากนะนานแล้วแต่ผมยังไม่เคยรีวิวเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะครับ จากสยามบอร์ดเกมนั่นเองก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนแล้วกันนะครับ จากสยามบอร์ดเกมนะครับสำหรับตัวเกมดีๆที่มาให้รีวิวกันในวันนี้นะครับผม เกมนี้ครับเราจะรับบทเป็นพ่อค้าครับที่จะพยายามทำให้ร้านของเราเนี่ยเต็มไปด้วยสินค้ามากมายและร่ำรวยนะครับผมแต่ว่าการเอาสินค้าไปวางขายในร้านเนี่ยเราก็ต้องผ่านการตรวจจากผู้ตรวจการก่อนนะครับผมโดยที่มันก็จะมีการเจรจาการให้สินบนกันนะครับการที่จะแบบว่าเฮ้ยแอบลักลอบเอาของผิดกฎหมายเข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างครับผม นี่คือหน้าตา setup ของเกมนี้นะครับผู้ตรวจการนั่นเองนะครับเดี๋ยวแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ player board ไปคนละหนึ่งอันนะครับอันนี้ผมขอ setup ให้ดูแค่ player เดียวเท่านั้นนะก็คือทุกคนเนี่ยจะได้แบบนี้เหมือนกันหมดเลย player board แล้วก็ถุงอันนึงนะครับแล้วก็เงิน ห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยใครจะเป็นผู้ตรวจการคนแรกก็ให้คนนั้นไปก่อนนะสมมติผมยังไม่เป็นแล้วกันให้คนอื่นไปก่อนนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วครับแต่ละคนจะจั่วการ์ดคนละหกใบนะครับหรือใครสักคนเนี่ยก็แจกการ์ดให้ผู้เล่นทุกคนคนละหกใบนั่นเองและเกมนี้เนี่ยเราจะมีการ์ดหกใบในมือเสมอหมายความว่าเวลาเราทิ้งหรืออะไรก็ตามเนี่ยพอจบรอบเดี๋ยวก็จั่วให้ครบหกใบอยู่ดีนะครับผมอ่ะ
แต่เขามีถูกแล้ว
อ่ะพอจั่วปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเล่นนะครับเมื่อทุกคนมีตามนี้หมดแล้วก็จะเริ่มเล่นกันเลยนะครับโดยที่ phase แรกครับเข้าตลาด phase นี้เนี่ยผู้ตรวจการยังไม่เล่นหมายความว่าคนที่มีไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ต้องเล่นนะครับแต่คนอื่นเล่นเลยเริ่มจากคนทางซ้ายของผู้ตรวจการก่อนนะครับอ่ะพอมาถึงตาผมปุ๊บเข้าตลาดทำยังไงเราจะสามารถเอาการ์ดพวกนี้ไปแลกกับการ์ดตรงกลางได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเวลา set up เนี่ยลืมบอกนิดนึงคือการ์ดตรงกลางเนี่ยเราก็จะเอาการ์ดจั่วเนี่ย stack ไว้นะครับแล้วก็การ์ดกองทิ้งอย่างละห้าใบคือเปิดห้าไว้นี้เปิดห้าไว้งี้นั่นเองให้แบบเราสามารถเลือกจั่วได้จากทั้งสามที่เลยนะครับอ่ะผมคือเทคนิคเกมนี้เนี่ยเราจะต้องพยายามมีของให้ซ้ำกันให้ได้เยอะๆเพื่อเราจะได้เนี่ยเวลาส่งของเข้าไปตรวจในเมืองเนี่ยมันก็จะได้แต้มเยอะในเพราะว่าเกมนี้เนี่ยครับเดี๋ยวใครตอนจบเกมเนี่ยใครมีของขายอยู่หน้าร้านเนี่ยเยอะที่สุดมีมูลค่าเยอะที่สุดแล้วก็มีมีเงินเหลือเยอะที่สุดนะครับผมก็คนนั้นก็จะได้ ชนะเกมไปเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีตรงนี้ด้วยอันนี้จะเป็นเหมือนผู้นำของสินค้าประเภทนั้นๆเหมือนถ้าเกิดว่าผมขายชีสเยอะที่สุดและในเกมนี้นะครับผมจะได้เพิ่มด้วยอีกสิบห้าแต้มนะครับรองลงมาสิบแต้มอันนี้เช่นเดียวกันไก่ขนมปังแล้วก็แอปเปิลนั่นเองอ่ะร้านไหนมีสินค้านั้นเยอะที่สุดได้คะแนนตรงนี้ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนะครับแต่ในแต่ละรอบเนี่ยเวลาที่เราจะเอาของเข้าไปขายเข้าไปวางไว้ที่ร้านเนี่ยครับเราจะสามารถเอาไปได้แค่ชนิดเดียวเท่านั้นนี่คือกฎหมายของประเทศ อันนี้นะครับผมโดยที่อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในตาหนึ่งผมอยากจะเอาเข้าไปเยอะๆเนี่ยผมก็ต้องพยายามเปลี่ยนการ์ดให้มันซ้ำกันให้ได้เยอะที่สุดนะครับวิธีเปลี่ยนการ์ดทำยังไงนะครับผมขอเปลี่ยนสามใบนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอบหนึ่งจะเอาไปได้มากสุดห้าใบนะครับอ่าผมมาเนี่ยช่วงตลาดเข้าตลาดนะครับเราสามารถเปลี่ยนการ์ดกันในตลาดได้อ่าผมขอเปลี่ยนสามใบนี้กันไม่ต้องให้ใครเห็นว่าเราเปลี่ยนอะไรนะให้เอาไปที่เราจะเปลี่ยนคว่ำไว้นะครับจากนั้นเลือกจั่วตามจำนวนนี้อ่าผม เปลี่ยนสามใบผมก็ต้องจั่วสามใบในตลาดวิธีจั่วครับเราต้องจั่วจากกองทิ้งก่อนเสมอจั่วเสร็จค่อยจั่วจากกองจั่วได้คือกองทิ้งเนี่ยเราเลือกได้เลยแล้วเราดูลำดับได้ด้วยว่าเฮ้ยใบต่อไปจะเป็นอะไรวะอะไรเงี้ยจะได้คำนวณได้นะครับอ๋อเนี่ยถ้าผมอยากได้ขนมปังเนี่ยผมก็ต้องจั่วไก่ขึ้นไปด้วยมันจั่วข้ามขั้นไม่ได้สมมติผมทิ้งสามผมจั่วสามนี่เลยหนึ่ง สอง และก็สามคนอื่นก็จะเห็นครับว่าเราจั่วได้อะไรบ้างผู้ตรวจการก็จะเห็นเช่นเดียวกันก็จะได้คำนวณถูกโอ้ยไอ้นี่มันจั่วแต่ของถูกกฎหมายว่าคนดีแน่นอนนะครับเสร็จแล้วเราเลือกว่าจะเอาสามใบนี้ทิ้งไว้ไหนผมทิ้งไว้ตรงนี้เลยไปเยี่ยงอ่าใครจะจั่วเนี่ยโดนของผิดกฎหมายแน่นอนนะครับผม แล้วก็วนไปตาคนต่อไปเขาก็ทำงี้เหมือนกันเขาอยากจะเปลี่ยนกี่ใบคว่ำไว้ข้างหน้าตัวเองจั่วแล้วค่อยไปทิ้งวนไปเรื่อยครับเมื่อวนเสร็จแล้วก็จะเป็นเฟสบรรจุสินค้าลงถุงนะครับผมอ่าอันนี้เราจะรีบเตรียมเอาสินค้าเนี่ยมาไว้ที่ร้านแล้วเราก็เอตานี้เราขอขายขนมปังแล้วกันเนี่ยขนมปังเราซ้ำเยอะนะครับผมเอาเข้าได้มากสุดห้าใบอย่างที่บอกนะครับเราก็จะเปิดกระดุมปั๊บแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยปิดก็ได้ปิดไม่ได้ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วอ่านะครับเสร็จแล้วครับเราก็จะพอทุกคนเอาของลงถุงเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะยื่นให้ผู้ตรวจการนะครับอ่ายื่นให้ไอ้คนนี้อ่ะสมมติไอ้คนนี้เป็นผู้ตรวจการอ่าเรายื่นไปครับอ่าก็จะมีถุงของทุกคนยื่นมานะครับทุกคนก็ยื่นถุงมาอ่าผู้ตรวจการครับอยากจะตรวจของใครไหมครับอะไรเงี้ยอ่าก็จะยื่นมาประมาณนี้นะครับผู้ตรวจการเนี่ยเขาก็จะเลือกว่าเขาจะตรวจของใครก่อนหลังอย่างไงก็ได้นะครับและในระหว่างที่ก่อนที่เขาจะเลือกตรวจเนี่ยเราสามารถเจรจากันได้ด้วยว่าเฮ้ยอย่าตรวจของผมเลยนะครับอ่าแล้วเราก็ติดสินบนก็ได้นะอย่างเช่นเอ้ยอย่าตรวจผมเลยผมให้สามบาทเนี่ยปล่อยผมผ่านเถอะอะไรเงี้ยนะครับถ้าผู้ตรวจการเห็นแก่เงินครับเพราะเกมนี้รวยสุดชนะเขาก็จะหยิบเงินไปแล้วอ่ะงั้นมึงเอาถุงคืนไปอ่ะกูไม่ตรวจมึงนะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะผมไม่ตรวจคุณอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าหรือหรือเราอาจจะยื่นยื่นแบบเฮ้ยผมให้สองบาทฟรีๆเลยเนี่ยตรวจไอ้นี่ตรวจไอ้นี่เชื่อผมตรวจไอ้นี่อ่านะครับเมื่อกี้ผมเห็นผมเห็นมันใส่สีแดงไปอ่าอย่างนี้ก็ได้บัฟก็ได้นะครับผมหรือเอาจะอาจจะเห็นจริงๆก็ได้เพราะไอ้ไอ้สีเหลืองเขาไม่ระวังเองอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าเราก็ทำงี้ก็ได้คือเกมนี้อ่าช่วงนี้สามารถเจรจากับผู้ตรวจการได้อย่างอิสระเลยนะครับผู้ตรวจการจะเลือกครับว่าตรวจหรือไม่ตรวจถ้าไม่ตรวจก็แค่ส่งคืนนะครับอ่าสมมติไม่ตรวจนี่ถ้าจะตรวจก็เปิดดูนะครับอ่าพอเปิดดูแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่าลืมไปลืมไปลืมบอกไป พอยื่นตรงนี้เสร็จนะครับทุกคนจะต้องบอกด้วยว่าในนี้คืออะไรนะครับอย่างเช่นผมก็จะบอกว่าขนมปังสามชิ้นนะครับอย่างที่บอกไปขั้นต้นคือ สามารถเอาไปได้แค่ชนิดเดียวเท่านั้นนะครับเป็นกฎหมายของที่นี่นะครับของ นอตทิงแฮม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกได้ชนิดเดียวจะบอกเอ้ยมีขนมปังกับแอปเปิลอย่างละสองชิ้นไม่ได้บอกได้ชนิดเดียวเท่านั้นนะครับอ่าและจำนวนการ์ดที่บอกจะต้องตรงเป๊ะๆซึ่งแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาเห็นอยู่แล้วว่าเราการ์ดเราเหลือเท่าไหร่เพราะนั้นเนี่ยจำนวนก็ต้องบอกให้ตรงนะครับอย่างเช่นถ้าเหลือสองใบเนี่ยก็คือสี่ก็บอกเนี่ยขนมปังสี่อันนี้อันนี้คือห้ามโกหกนะอันนี้คือห้ามบัฟนะจำนวนการ์ดแต่ว่าประเภทของเนี่ยเราบอกอะไรก็ได้โดยที่ประเภทของที่บอกจะต้องเป็นของถูกกฎหมายเท่านั้นจะบอกว่าเฮ้ยเราเอาผ้าไหมมาขายไม่ได้นะครับอ่ะของถูกกฎหมายมีอะไรบ้างก็เนี่ยมีแค่นี้เลยแอปเปิลชีสไก่แล้วก็ขนมปังซึ่งอันนี้ผมบอกมีขนมปังสามนี่บอกแอปเปิลห้าอันนี้บอกไก่สองอะไรก็ว่าไปนะครับและขึ้นอยู่กับเขาแหละว่าเขาจะตรวจใครนะครับสมมติถ้าเขาตรวจผมเกิดอะไรขึ้นพูดกันเอ้ยกูตรวจมึงกูไม่เชื่อหรอกไอ้ Zemaki นะครับผมอ่ะเขาตรวจปุ๊บเปิดมาปั๊บอ่ะมาดูกัน ป้างอ่ะปรากฏว่าถ้าเกิดว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นจริงตามที่ผมพูดนะครับหมายความว่าผมทำถูกกฎหมายเนี่ยเขาต้องเสียค่าเวลาให้ผมตามนี้เลยนะครับสองบวกสองบวกสองก็คือค่าเวลาทั้งหมดค่าเสียเวลาหมดหกบาทอ่ะเขาก็จะให้ผมหกบาทผมก็จะได้หกบาทจากเขามาซึ่งอย่างที่บอกตอนแรกทุกคนมีคนละห้าสิบบาทอยู่แล้วนะครับผมอ่ะแล้วอันไหนที่ ถูกนะครับอ่าอย่างเงี้ยถูกนะเราก็จะมาเข้าร้านนี่ผมเอามาขนมปังมาไว้ที่ร้านผมเรียบร้อยนะครับผมอ่ะหรือถ้าคนไหนไม่ตรวจก็แค่คืนแต่ถ้าเกิดตรวจมาสมมุติเมื่อกี้ผมบอกว่าผมมีขนมปังสามอ่ะ ขอตรวจคุณหน่อยไอ้คุณ Zemaki นะครับอ่าเปิดมาปั๊บเปิดชึบอ้าวมีของผิดกฎหมายนะครับเกิดอะไรขึ้นครับอ่าก่อนอื่นสิ่งที่ผมบอกเมื่อกี้ผมบอกขนมปังสามไหมเพราะฉะนั้นขนมปังเนี่ยยังได้อยู่นะครับแต่ของผิดกฎหมายผู้ตรวจการจะยึดครับแล้วก็ไปเลือกทิ้งทิ้งกองไหนก็ได้แล้วผมต้องเสียค่าปรับตามนี้ให้เขาอ่ะก็คือผมต้องเสียสี่บาทให้เขานั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เขาไม่ตรวจเขาบอกอ่ะเอาคืนไปเลยเพื่อนกันไม่ตรวจนะครับเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือถูกกฎหมายเนี่ยผมจะได้มาหมดเลยถ้าของผิดกฎหมายครับให้คว่ำไว้นะครับไม่ต้องเขาเรียกนะไม่ต้องโชว์เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ตอนจบเกมนะครับผมคว่ำไว้เลยนะครับเนี่ยพอตรวจเสร็จแล้วหรือไม่ตรวจเสร็จแล้วทำให้ครบทุกคนปุ๊บอ่ะก็จะเปลี่ยนไปตามคนต่อไปผู้ตรวจการก็จะวนไปทางซ้ายปั๊บทุกคนก็จะจั่วการ์ดให้ครบหกใบเมื่อกี้ผมเล่นไปสามแล้วเนาะผมก็จะจั่วให้ครบหกนะครับ เฮ้ยตอนนี้ขายขนมปังได้อีกว่าอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผู้ตรวจการเป็นคนใหม่แล้วนะครับผมก็จะเข้าตลาดก่อนคนทางซ้ายผู้ตรวจการเลือกแลกการ์ดบนตลาดนะครับเสร็จแล้วก็จะบรรจุสินค้าและทุกคนแลกการ์ดเสร็จบรรจุเลยก็ใส่ถุงไปจะใส่เท่าไหร่ยังไงก็ว่าไปนะครับใส่ยังไงก็ได้นะแต่เวลาบอกเขาเนี่ยจะต้องบอกแค่ชนิดเดียวและการ์ดจำนวนตามนั้นเท่านั้นอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าผมดันใส่ไปงี้แล้วผมบอกว่าขนมปังห้าก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเขาไม่ตรวจผมได้หมดเลยอันเนี้ยผมพูดเนี้ยใส่ร้านเลยแต่ถ้าเขาตรวจผมจะได้ใส่ร้านแค่สามใบและอันเนี้ยผมต้องเสียค่าปรับให้เขาสี่บาทและเขาจะหยิบเนี้ยไปทิ้งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดโกหกนะครับสินค้าที่ถูกกฎหมายก็ถือว่าผิดกฎหมายนั่นเองก็ต้องเสียค่าปรับด้วยนะครับย้ำอีกทีถ้าเกิดว่าทั้งหมดเนี่ยมันถูกกฎหมายหมดอ่าผู้ตรวจการต้องจ่ายให้เราหมดนี่เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่นเป็นผู้ตรวจการก็เสี่ยงหน่อยนะครับว่าเราจะเลือกตรวจใครหรือไม่ตรวจใครอ่าตรวจมั่วๆเสียตังค์อาจจะขาดทุนก็ได้นะครับเล่นเงี้ยไปเรื่อยๆครับ จนพวกทุกคนเนี่ยได้เป็นผู้ตรวจการ สอง รอบ แต่ถ้าเล่น สาม คนอ่ะให้เป็นคนละ สาม รอบนะครับ พอครบเป็น สอง รอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูกันว่าเฮ้ยในร้านแต่ละคนเนี่ยมีอะไรขายอยู่เท่าไหร่นะครับอ่ะสมมติสมมติสมมติ อันนี้ผมสมมตินะสมมติสมมตินะครับสมมติสมมตินะผมเป็นเด็กอ่ะ อ่ะนี่มีไก่มีอะไรอ่ะสมมติเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะจบเกมเป็นอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เราจะนับเงินทั้งหมดที่เรามีนะครับ เราจะนับเงินทั้งหมดที่เรามีว่าเรามีกี่บาท แล้วก็นับมูลค่าของนับนับบวกไปเลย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  แล้วก็เสร็จแล้วก็มาดูว่าเฮ้ยใครมีอะไรเยอะสุดบ้างก็ได้นู่นได้นี่ไป แล้วก็อย่าลืมครับ ของผิดกฎหมายก็บวกเพิ่มด้วยนะครับ แต่ของผิดกฎหมายมันจะมีบางอันเป็นแบบเป็นมี Royal Seal อย่างนี้เป็นของพิเศษนะครับ ซึ่งเนี้ยมันจะมาช่วยเติมตรงนี้ อ่าอันนี้บอกว่าอะไรบอกว่าตอนจบเกมครับ นับเป็นขนมปังสองใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมือนผมมีขนมปังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใบอ่าถ้าอย่างที่บอกใครมีเยอะสุดได้นี้ใครลองมาได้นี้นะครับ อันนี้จะมาช่วยตรงนี้ด้วย และก็ได้ตรงนี้ปกติด้วย ก็จะนับรวมหมดเลย ใครเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเอง นี่ก็คือเกมผู้ตรวจการนะครับผม นั่นก็คือทั้งหมดของผู้ตรวจการแห่ง นอตทิงแฮม นะครับผม เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยมากๆแล้วก็เล่นมานานแล้วด้วยนะครับ จะจะบอกว่าตอนนี้ก็แอบแอบเบื่อนิดนึงแล้วก็ได้นะครับ แต่ replayability ถือว่าสูงพอสมควรแต่ก็ไม่ได้สูงเยอะขนาดนั้นนะครับ แน่นอนมันเป็นธรรมชาติเกมแนวนี้แน่นอน ก็เลยมาดูเรื่องระบบกันดีกว่า artwork component ขอไม่พูดถึงแล้วกัน อันนี้ผมชอบมากเลย ผมชอบการที่แบบว่าเขาทำ tray มาอย่างนี้เลย แล้วก็รวมถึง tray ที่ใส่เงินอะไรด้วยทำให้เราสามารถที่จะแบบว่าเออเวลา set up เราก็แค่หยิบของออกจากกล่องมาปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็วางแล้วก็เล่นได้เลย มีข้อเสียนิดนึงคือไอ้ตรงเนี้ยเขาไม่มีแบบเป็นฝาปิดให้บางทีเหรียญมันอาจจะหล่นกระเด็นกระจาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาถุงอ่าถุงซิปเนี่ยครับมาใส่แล้วก็ใส่ตามร่องได้อ่าเพื่อที่ทำให้แบบว่า เวลาเก็บใส่กล่องมันไม่กระจายอะไรขนาดนั้น แล้วเวลาเล่นก็แค่แบบเอาถุงซิปแบบเปิดแล้วก็เทเทเทแล้วก็เล่นได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยชอบการออกแบบ tray ที่สามารถหยิบออกมาแล้วก็เอามา set up กลางโต๊ะได้เลยมากๆสำหรับเกมนี้นะครับผม ส่วน artwork อะไรไม่ต้องพูดถึงแล้วการ component อะไรคือคือดูดีตามสไตล์ CMON มากๆเลยนะครับ คือ CMON เนี่ยเรื่อง artwork อ่าไม่จำเป็นต้องพูดถึงเลยนะครับผมเพราะมันดีมากๆอยู่แล้ว โอเค มาดูเรื่องระบบการเล่นบ้างดีกว่านะครับ ระบบการเล่นเนี่ยเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆสำหรับคือมันไม่ใช่เกมบัฟที่แบบว่าเออต้องโกหกเหมือน Werewolf ที่ไม่มีแต่โกหกอย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช่เกมต่อรองที่เหมือนไชน่าทาวน์ที่เน้นการคำนวณมูลค่า แต่มันสามารถมันเป็นทั้งเกมโกหก และเกมต่อรองด้วยในเวลาเดียวกันเลย แล้วก็เป็นเกมคำนวณมูลค่าในเวลาคือแบบ มันสามารถรวมมาได้อย่างที่แบบเราไม่รู้สึกตัวว่ามันว่ามันพยายามรวมมาคือเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันมันแนบเนียนไปกับ mechanic แล้วก็ธีมของเกมนี้ไปเลย รวมถึงระบบ set collection ด้วยที่เราสามารถเออเราต้องพยายามการเก็บของให้เหมือนกันให้ได้อ่าเหมือนเหมือนเหมือน mini puzzle mini game เล็กๆน้อยๆตรงนี้ แล้วมันเป็น mind game ด้วยหมายความว่าเวลาที่เราเปลี่ยนของจากในจากในแบบตลาดเนี้ยสมมุติผมจั่วได้อย่างนี้ถูกไหมอ่ะผมขอเปลี่ยนครับเอา เอาไก่กับขนมปังนี้นะครับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเป็นของสีแดงสองอันอ่าผมก็หยิบของสีแดงขึ้นมือ ให้ผู้ตรวจการแล้วเห็นเลยว่าผมหยิบอันเนี้ยมาขึ้นมือถูกไหมแต่ถึงเวลาปุ๊บนี่ครับผมส่งแอปเปิลสี่
กูยังไม่ได้
อ่าคือมันทำอย่างนี้ก็ได้พอส่งไปปุ๊บผู้ตรวจการเฮ้ยกูเห็นมึงหยิบสีแดงกูจะตรวจเนี่ยมันมันเป็น mind game ได้ด้วยอ่าก็ทำให้แบบว่าผมก็อาจจะได้ Apple เข้าร้านแถมได้เงินแถมมาอีก แปด บาทด้วยนะครับชอบตรงนี้มากๆชอบตรงนี้มากๆคือมันมันมันมีในทุกๆ element อยู่ในเกมนี้ แล้วก็ทำให้แล้วมันก็คือเชื่อมกันอย่างได้แนบสนิทจริง ๆนะครับอ่า ข้อเสียอ่าสำหรับข้อเสียของผมมีอย่างเดียวเลยมีอย่างเดียวจริงคือ หากเล่น สาม คนเนี่ยมันต้องแยกการ์ดออกและเกมนี้เป็นเกมที่แยกการ์ดออกได้ยากมากๆเพราะมันไม่ได้แบบว่าเวลาเราเก็บการ์ดเนี่ยเราไม่ได้แบ่งประเภทการ์ดอยู่แล้ว เราจะสับกันมั่วๆอยู่แล้ว แล้วก็เพื่อที่จะเล่นแล้วเวลาเก็บเนี่ยเราก็เก็บเข้าไอ้นี้อยู่แล้วถูกไหมพอพอเล่น สาม คนปุ๊บเนี่ยมันจะต้องแยกการ์ดที่เป็นสี่ player บวกออกด้วย หมายความว่าไงผมต้องมารื้อไอ้การ์ดปึ้งอะไรเนี้ยเพื่อค่อยๆทยอยแยกการ์ดที่เป็นสี่ player บวกออกเนี่ยอันเนี้ยคือแบบเป็นอะไรที่รู้สึกขัดใจมากเลยเวลาผมเล่น สาม คนนะ ผมจะไม่แยกผมก็เล่นอย่างเงี้ยไปเลย สาม คนกูก็เล่นอย่างเงี้ยจะเล่นกี่คนกูก็เล่นอย่างเงี้ยปึ้งขนาดนี้ไปเลยขี้เกียจแยกนะครับ แทบไม่มีผล บอกเลยแทบไม่มีผลมันอาจจะทำให้เก็บเซตเก็บอะไรได้ยากขึ้นหน่อยแต่ว่าแต่สำหรับผมแทบไม่มีผลเลยเพราะนั้นเนี่ยผมแก้ด้วยวิธีการจั่วเจ็ดใบแทนอ่ะจั่วเจ็ดใบแทนมันก็เออเก็บเซตได้ง่ายขึ้น แต่เวลาที่เราส่งเนี่ยก็ส่งได้ห้าใบเหมือนเดิมมากสุด
น่าจะมีออ่างอีกตัว
ประมาณนั้นนะครับ ข้อเสียน่าจะมีแค่นี้อีกอย่างหนึงคืออันนี้อันนี้คือผมโคตรเกลียดเลยเกลียดมากๆมันจะมีความจริงมันมี
อ๋อเออใช่
miniature ขายด้วยนะไอตัวเนี้ยนะครับลองไปหาซื้อดูอ่าเป็น miniature ผู้ตรวจการที่ว่าแต่อันเนี้ยครับมันเป็นเหน็บเหน็บโง่ๆอ่ะแล้วเวลาเรา
แต่ท่านี้ไม่ช่วยอะไรหรอกท่าเนี้ย
และ เวลาเหน็บนะ
เมื่อ
มันไม่สามารถเก็บลงกล่องได้
ดึงกระเป๋าแล้วก็แทงไงก็
ว่า
มันติดอยู่ตรง
ขโมยของไง
เออมันก็เก็บได้นี่หว่า
กำลังจะถามเลยว่ามันเกี่ยวกับครอบครัวไหมถ้าไม่เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยกูจะตอบแบบเมื่อกี้เลย
มันเก็บได้แหละมันเก็บได้แหละ แต่แต่ว่าอ๋อ บางทีแบบ คือแล้วไออันล่าสุดของผมอะในร้านผมอันนี้อันนี้ของใหม่นะครับ
เราใกล้เคียงตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
แต่
มันจะมีอันล่าสุดที่ของผมที่เล่นอยู่ในร้านเนี่ยไอตรงเนี้ยไม่สามารถเหน็บได้แล้วคือเหน็บพอดึงออกปุ๊บแม่
แต่ว่าอาจจะจำผิด
ไม่ตอนนั้นบอกว่าตายที่บ้าน
งหลุดออกมาฟึบอย่างนี้เลย คือมันไม่แน่นแล้วอะก็เลยเวลาเล่นก็เหมือนเอาอันนี้
ไอ้สถานที่อะผิดอยู่แล้วแต่
อ๋อถนนเออ
โดดๆวางไว้ข้างหน้าคนแทนนะครับ
ว่าที่อื่น ที่อื่นอะ
มันก็จะไม่ได้
ถูกหมดเลยแต่
stand ออกมา
โจ
ว่าผิดแค่สาม
ก็แอบรู้สึกรำคาญนิดนึง
มีด
ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ได้ใช้อันเนี้ยผมจะใช้เหรียญอะไรก็ได้เนี่ยมาวางมาวาง
อ๋อก็ถูกนี่ ต้องได้สี่ ได้สี่
mark ไว้ตอนนี้ใครเป็นผู้ตรวจการใครเป็นผู้ตรวจการไปนะครับผม
ก็เลย ไม่เล่น ก็เลยตอบดาบ
ก็มีแค่นี้แหละสิ่งที่ไม่ชอบในเกม
ไม่งั้นก็จะจับมีด
แต่ซึ่งสิ่งที่ผมไม่ชอบมันไม่ได้เกี่ยวกับระบบของเกมนี้เลยคือระบบของเกมนี้มันมัน
เกมนี้มันมีบั๊กบั๊กตรงนี้อะไรนิดนึง
perfect ทุกอย่างคือถ้าตราบใดที่คืออย่างที่บอก มีทั้งโกหก มีทั้งต่อรองมีทั้งการคำนวณมูลค่ามีทั้ง
เออวิญญาณมันวิญญาณมันดูแบบดูมีอะไรเยอะ
set collection มี mind game bluff คือแบบมันมีทุกอย่างที่
อะไรขยะ
ไม่ใช่ใคร
ที่ควรจะมีอยู่ในเกมแนวนี้นะครับ คือมันรวมความสนุกของทุกอย่างเข้ามาได้หมดเลย แล้วก็มี element ของการเก็บแต้มแข่งกันในตอนจบเกมด้วยอ่ะไม่ใช่แบบ player elimination เหมือนเกมบัฟหลาย ๆ เกมที่แบบบัฟเพื่อฆ่าเพื่ออะไรแล้วก็ให้มึงออกไปอะไรเงี้ยครับ หรือ werewolf โหวตกันอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีอะไรบอก
คือมันเป็นการเก็บแต้มสุดท้ายก็คืออยู่ที่การเก็บแต้มทำให้คนที่ต่อให้ไม่ชอบเล่นปาร์ตี้เนี่ยก็ยังสามารถเล่นมันได้อย่างสนุกด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ
มันขาดใจอะเวลาดูออกแล้ว
ผู้ตรวจการแห่ง นอตทิงแฮม ครับ Zemaki Gaming ขอให้เป็นเกมยอดเยี่ยมครับอ่าเป็นเกมหนึ่งที่ น่าจะควรมีติดบ้านและควรมีติดร้าน แล้วก็สามารถเล่นได้ถึง ห้า คนเลย ถ้ามีตัวเสริมเล่นได้ หก เลยนะครับ แต่ว่าเสียดายไปหน่อย ภาษาไทยไม่มีตัวเสริมนะครับผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีครับ สยามบอร์ดเกมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดจอยหรือสมัครก็ได้เพื่อสนับสนุนผมโดยตรงอ่าเวลากดจอยกดสมัครเนี่ยมันก็จะมีเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนให้คุณมาจ่ายผมในทุกๆเดือนอ่าก็คือให้ผมมีเงินเดือนนิดหนึ่งอะนะครับ ซึ่งซึ่งมันนิดเดียวจริงนิดเดียวแต่ผมเชื่อได้ว่าถ้าทุกคนช่วยกันเนี่ยมันก็คงจะกลายเป็นเงินจำนวนมากระดับหนึ่งที่ผมจนผมสามารถที่จะประกอบอาชีพนี้แบบอย่างจริงจังได้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม
เป็นแชมป์เกมนี้เลยนะเนี่ย